อย่าให้ใครรู้ว่าเราคบกัน คือคำพูดเธอนั้น ย้ำเตือนฉันอยู่เสมอ เธอบอกว่างจากตัวจริง แล้วเธอจะรีบมาเจอ <laughs> เหมือนกับอกหักอะไรอย่างนั้นเลยเหมือนเป็นตัวสำรองอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับเนาะสวัสดีครับ ต้องขออภัยด้วยที่ต้องสวัสดีมือเดียวเพราะอีกมือหนึ่งเนี่ยถือโทรศัพท์นะครับ อ่าถ้าน้าหนวดสวัสดีสองมือโทรศัพท์ก็จะตกทันทีเลย <laughs> เอาใหม่นะครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับมัลเบอรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมผมน้าหนวดเกษตรนอกโรงเรียนนะครับ เกษตรนอกโรงเรียนไม่พอปลูกได้ขยายเป็นนะปลูกจนติดผล นะครับมีผลผลิตให้เราได้รับประทานด้วยนะครับ วันนี้น้าหนวดเนี่ยมีเรื่องราว นะครับ จะบอกว่าเป็นคำถามที่พี่ๆน้องๆถามน้าหนวดมาดีกว่านะครับมี คุณพี่ท่านหนึ่งบอกว่าพี่ปลูกหม่อนดำอ๊อดตุรกีแล้วมัน มันไม่ดกเลยน้องหนวด พี่ควรจะทำยังไง นะครับวันนี้เรามามาแก้ปัญหาตรงนี้กันเลยนะครับเพราะว่า บางทีหลายๆท่านเนี่ยปลูก นำหม่อนดำอ๊อดตุรกีไปปลูกแล้ว นะครับมันไม่ติดหนวดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> อะไรมันไม่ติดหนวดมันไม่ติดผล <laughs> เกี่ยวอะไรกับหนวด <laughs> นะมันไม่ติดผลแล้วทีนี้เนี่ยเราเราจะทำยังไงเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงวันนี้น้าหนวดมาบอกวิธีการแก้ปัญหาเลยนะครับเริ่มแรกก่อนเลยนะครับการปลูกหม่อนเนี่ยน้าหนวดก็เคยอ่าบอกพี่ๆเพื่อนๆไป อ่าถ้าจำจำได้ก็คือน้าหนวดเคยทำคลิปลงไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับว่า เวลาเราปลูกหม่อนเนี่ย นะครับ อ่าปัจจัยหลักสำคัญเนี่ยนะครับมันมีอยู่หลักๆเลยก็คือสามอย่าง นะครับนั่นก็คือ แสงแดด น้ำ นะครับ แล้วก็ ปุ๋ย นะรวมไปถึงสายพันธุ์แต่อันนี้เราพูดถึงดำอ๊อดตุรกีก่อนนะครับเพราะว่าคำถามที่คุณพี่แกแกถามมานะครับ หลักๆสองอย่างเลยที่ทำให้หม่อนดกนะครับก็คือแสงแดด กับการให้น้ำ การให้น้ำเนี่ยก็คือการงดน้ำและก็การให้น้ำ นะครับ น้ำนะฮะ หนึ่งก็คือแสงแดดแสงแดดเนี่ยต้องถ้าแดดร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยยิ่งดีเลยนะครับแดดร้อยเปอร์เซ็นต์ยิ่งดีนะครับ ถ้าสมมติว่าเราปลูกเสร็จปุ๊บแล้วอยู่ในที่ที่ไม่มีแดด อันนี้บอกไว้เลยว่ามีความเสี่ยงมากเลยกับการที่หม่อนของท่านเนี่ย จะไม่ติดผลหรือว่าถ้าติดผลก็จะไม่ดก นะครับหนึ่งก็คือแสงแดดเลยนะครับต้องมีแสงแดดปลูกในที่โล่งแจ้งแดดร้อนเท่าไหร่ยิ่งดี สองก็คือน้ำนะฮะน้ำเนี่ยก็คือมีอยู่สองหัวข้อย่อยสำหรับเกี่ยวกับเรื่องน้ำก็คือหนึ่งก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง เอ้ย สองจุดหนึ่ง ก็คือการให้น้ำนะครับ สองจุดสอง ก็คือการงดน้ำอ่านะฮะการให้น้ำกับการงดน้ำแน่นอนนะครับว่านี่คือปัจจัยหลักที่ทำให้หม่อนดกจะผลเล็กหรือว่าผลใหญ่ก็ไม่ว่าแต่ถ้ามีปัจจัยสองตัวนี้รวมแล้วเนี่ยก็สามารถจะทำให้หม่อนดกและไม่ดกได้ถ้าไม่มีแสงแดดหรือว่าเราไม่สามารถจะบังคับน้ำได้เนี่ยนะครับหม่อนจะไม่ดกนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการง่ายๆก็คือปลูกในที่โล่งแจ้ง ถึงช่วงฤดูที่หม่อนของเราเจริญเติบโตแล้วนะครับก็งดน้ำงดน้ำจนใบแล้วก็ยอดเขามีลักษณะแบบนี้ นี่เห็นไหมฮะ เนี่ย อันนี้คือยอดเนี่ยไม่ไปต่อแล้วหรือที่น้าหนวดเรียกว่ายอดหยุดยอดหยุดหลายคนได้ยินบ่อยๆคำว่ายอดหยุดแบบนี้ นะครับเนี่ยพอหม่อนมีลักษณะแบบนี้นะครับ ให้เราขยำใบดูขยำใบปุ๊บเนี่ยพอขยำกรุ๊บเห็นไหม ขยำปุ๊บแล้วเอามาปล่อยอย่างนี้ใบจะร่วงหมดเลย อันนี้คือแสดงว่าใบของเขาแก่แล้วนะครับพร้อมที่จะทำผลได้แล้วแบบนี้ ยิ่งเป็นดำอ๊อดตุรกีเนี่ยถ้าใบแก่แบบนี้ยอดหยุดแบบนี้นะครับ แบบนี้ปุ๊บเนี่ยอยู่ในที่โล่งแจ้งแบบนี้นะครับ ถ้ามีลักษณะแบบนี้ให้พี่ พี่ๆเนี่ย งดน้ำเลยนะครับงดน้ำงดยังไงก็ได้งดก็คือการงดน้ำก็คืองดให้ใบเขาร่วงให้หมดเลย นะฮะงดน้ำให้ใบร่วง เนี่ยใบพวกเนี้ย บางในบางต้นเนี่ยมันจะมีกิ่งที่มีความพร้อมอ่านี่พร้อมที่จะออกลูกนี่พร้อมพร้อมพร้อมที่จะออกลูกแต่ข้างบนยังมี อ่าที่ยังเป็นยอดอยู่แบบเนี้ยก็ไม่เป็นไรเรางดไปเลยเราเอาที่ที่ออกแบบนี้ข้างบนแบบนั้นก็จะออกเหมือนกันนะฮะถึงแม้เขาจะไม่แก่จัดแต่เขาจะออกติดผลเหมือนกันนี่สำหรับดำอ๊อดตุรกีโดยเฉพาะนะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอได้ลักษณะแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยให้งดน้ำเลยงดให้เด็ดขาดเลยก็คือไม่ต้องให้น้ำเลยจนใบเขาเหลือง เหลืองแบบเนี้ยเหลืองประมาณเนี้ย เนี่ยเหลืองแบบนี้ แล้วก็ร่วงไปเอง นะครับหรือว่างดน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยจนใบเขาไหม้เกรียมแบบนี้ก็ได้เนี่ยให้ใบไหม้เกรียมแบบนี้ก็ได้เนี่ยเกรียมแบบเนี้ย แบบเนี้ยก็ได้ แล้วหลังจากนั้นก็คือใบเขาร่วง นะฮะถ้าใบที่ยังไม่แก่จัดเนี่ยพอเรางดน้ำเนี่ยใบก็จะไหม้นะฮะ เหี่ยวแล้วก็ไหม้นะครับพอเราให้น้ำเสร็จปุ๊บใบก็จะร่วงก็ได้เหมือนกัน วิธีการก็คือทำยังไงก็ได้ ให้ใบเขาร่วงให้หมด นะครับถ้าเราไม่อยากงดน้ำ เราสามารถจะลิดใบก็ได้เช่นเดียวกัน ทำแค่นี้แหละฮะและหลังจากที่ใบเขาร่วงหมดแล้วหรือว่าเราลิดใบแล้วก็ได้ ให้เราใส่ปุ๋ยนะครับใส่ปุ๋ยให้เขา เราจะใส่ปุ๋ยสูตรนะครับประมาณสักกำสองกำมือแล้วก็ใส่ขี้วัว top up ปิดข้างบนก็ได้แล้วก็อัดน้ำทีเนี้ยอัดน้ำเลยอัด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 นะฮะสัก อาทิตย์สองอาทิตย์แรกเนี่ยคือคุณอัดได้เท่าไหร่คุณอัดไปเลยเอาไว้น้ำท่วมเลยก็ได้ นะฮะ นะครับหลังจากที่ใบร่วงใบร่วงหมดแล้วเนี่ยอาจให้น้ำท่วมเลยก็ได้นะครับถ้าน้ำท่วมเยอะแล้วทีนี้เราก็ ค่อยๆงดน้ำนะฮะไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่งดน้ำจริงๆเราต้องให้น้ำตลอดเนี่ยจนเดี๋ยวปุ๊บเนี่ยเขาจะแตกตาขึ้นมาใหม่ นะฮะแตกตาขึ้นมาใหม่พร้อมกับหมากและผลที่ดกมากทำไมถึงบอกว่าอัดน้ำให้ท่วมก็ได้เพราะว่าถ้าน้ำเยอะเท่าไหร่การแตกตาของเขาเนี่ยจะแตกได้เยอะนะครับก็คือมียี่สิบตาก็แตกเกือบทุกทั้งยี่สิบตายี่สิบถ้าแตกทุกยี่สิบตาแตกทุกตาที่ออกมาเนี่ยก็สามารถจะทำให้หม่อนของเราเนี่ยออกผลมาได้เยอะตายิ่งแตกออกมาเยอะ ผลผลิตก็ได้เยอะด้วยเช่นเดียวกันวิธีง่ายๆแค่นี้นี่คือวิธีการทำผลหม่อนแต่อย่าลืมนะครับปัจจัยหลักที่หม่อนเรามันไม่ดกบางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดจากสาเหตุก็คือหนึ่ง แสงแดดไม่พอนะครับ เช่นปลูกในที่ร่มปลูกชายคาปลูกใต้ต้นไม้อื่นอะไรแบบนี้แบบนี้จะไม่ทำให้หม่อนผลดกนะครับออกเหมือนกันแต่ก็ไม่ดกนะครับสองก็คือการงดน้ำถ้าสมมุติเราปลูกแล้วไม่มีการงดน้ำให้เราไม่ได้เคยงดน้ำเลยหม่อนเรามีน้ำกินตลอด นะฮะเหมือนกับว่าเราปลูกไว้หลังห้องน้ำแดดดีก็จริงแต่ว่าอยู่หลังห้องน้ำเราอย่าลืมว่ามันจะได้น้ำกินตลอดอยู่ชายคาบ้านอยู่ข้างที่ล้างจานมันจะได้น้ำตลอดพอได้น้ำตลอดหม่อนก็จะ ทอดยอดมีใบทอดยอดมีใบทอดยอดมีใบเขาไม่ตกใจเขาก็ไม่ออกผลแล้วเราจะทำยังไงนะทีเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ในที่แบบนั้นย้ายออกไปไว้ในที่กลางแจ้งและสามารถที่จะงดน้ำได้นะครับ งดน้ำไม่พอนะครับช่วงที่งดน้ำงดให้เด็ดขาดช่วงที่ให้น้ำก็ให้ให้แบบ เยอะๆไปเลยนะครับจนหม่อนใกล้จะสุกพอหม่อนใกล้จะสุกทีนี้เราก็ให้น้ำวันละครั้งเอาให้พอ เปียกๆนะฮะคือก็คือเอาให้พอเขาชุ่มชื้นนะครับเพราะว่าถ้าเยอะเกินไปเดี๋ยวหม่อนเรารสชาติมันจะจืดอีกนะแต่ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้งหน้าหนาวเนี่ยแบบนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับลองทำดูนะครับวิธีการง่ายๆเนี่ยแล้วหม่อนของท่านเนี่ยจะติดผล ดกรสชาติดีให้ผลดกผลใหญ่ด้วยเพราะว่า ขนาดของผลจะใหญ่หรือไม่ใหญ่ขึ้นอยู่กับการให้ปุ๋ยอ่าดกไม่ดกขึ้นอยู่กับแดดและน้ำนะครับอ่ะวันนี้น้าหนวดก็มีสาระเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องการปลูกหม่อนมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ ว่างๆน้าหนวดก็จะมาอัดคลิปใครมีคำถามที่จะสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกหม่อนปลูกมัลเบอรี่นะครับเราปลูกแล้วมันมีปัญหาอย่างไร มันไม่ผลผลิตอย่างไรมีปัญหาอะไรที่น้าหนวดพอจะทราบเดี๋ยวน้าหนวดจะมาตอบคำถามให้นะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยก็แล้วกันก่อนจากการฝากช่องพี่ต้อมด้วยก็แล้วกันนะครับต้อมปลูกผักสวนครัว การ์เด้นแพลนนะครับนะช่องพี่ต้อมช่องสาระดีๆความรู้เยอะแยะมากมายเข้าไปดูได้เลยช่องพี่เอเก้าทีละเก้า เกษตรอินทรีย์อ่าก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์ปลูกพืชปลูกผักปลอดสารพิษสารเคมีปลูกแบบอินทรีย์ต้องก้าวทีละก้าวเกษตรอินทรีย์และก็ช่องพี่น้อยน้อยทำสวนนะคะฟังเพลงเพราะๆนะครับฟังเสียงนุ่มๆของพี่น้อยแล้วไปดูการทำสวนของพี่น้อยด้วยนะครับช่องเกษตรสามช่องนี้หนวดฝากไว้ด้วยกันแล้วกันแล้วก็อีกช่องหนึ่ง เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นโดยนหนวดเกษตรนอกโรงเรียนวันนี้นหนวดลาทุกท่านไปก่อนมีความสุขมากมายทั้งร่างกายและจิตใจอย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยแล้วก็ คิดดี พูดดี ทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตวันนี้นหนวดลาไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย ยามเช้าโอ้ไม่ใช่ยามเช้าสิ อันนี้ยามเย็นแล้วครับยามเย็นยามเย็นทำยังไงยามเย็นก็ หาผ้าคลุมหรือว่าผ้าห่มผ้านวมเสื้อกันหนาวให้ยามยามจะได้หายเย็นบ๊ายบายสวัสดีครับ ลมหนาวโชยมากระท่อมปลายนาซา